ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
มาจ้าเจมส์ถึงแล้วนี่ สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้อยากให้หลอดไฟ Bewon ช่วยอะไรดีคะ
คืออย่างนี้คุณน้องขาสนามหญ้าหน้าบ้านพี่เนี่ยมันใหญ่มาก
โอ้เจ๋ขนาดไหนคะคุณพี่
เท่าสนามศุภชยาไฉยเลย
อันนี้บ้านหรือว่าสนามฟุตบอลคะ
<laughs> ล้อเล่นไม่ใหญ่ขนาดนั้นแต่กว้างเหมือนกันก็เลยอยากได้หลอดไฟอะไรที่มันทำให้สนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ยมันสว่างอ่ะ
โอ้โหมาถูกที่แล้วค่ะคุณพี่ขานี่เลยค่ะคุณพี่เป็นสปอตไลท์
อุ้ย
LED Go Series B1 นะคะที่ทนทานมากๆค่ะแล้วก็แสงก็กระจายได้ดีนะคะแล้วก็ประหยัดไฟค่ะวัสดุกระจกนะคะแข็งแรงอย่างดีค่ะแล้วอลูมิเนียมก็คงทนแข็งแรงมากๆค่ะกันน้ำกันฝนกันแดดมีทั้งแสง daylight แล้วก็ warm white ค่ะที่สำคัญมาตรฐานมอก.ค่ะ
เลิศ มากๆถ้าอย่างนั้นจัดมาเลยจ้า
นี่จะบอกให้นะคะคุณพี่ขา
ค่ะ
บอกว่าถ้าซื้อไปเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังนะคะตอนนี้นะคะหลอดไฟ B1 ของเรายังมีโครงการค่ะ B1 ปันน้ำใจทุกการซื้อสินค้าเท่ากับการได้ร่วมช่วยเหลือและแบ่งปันให้สังคมด้วยค่ะ
อุ้ยเลิศมากๆเลยได้ทำบุญด้วย
Very good.
พูดได้อะ
อ้าวพูดได้สิไม่ได้เป็นใบ้
คุณพี่ขามีแฟนฝรั่งเนี่ยแหมถ้ามีลูกออกมานะคงหน้าตาน่ารักอะ
คุณน้องอยากมีมั่งเหรอ
อู้อยากมีค่ะ
เขาอยากมีแฟนฝรั่ง
Oh, very good.
เวลีกูดอะไรชูจะมาดิ ไอ้
หล่อแล้วก็เนี่ย
ติ๊งต้องด้วย
หนูเล็ก
อยากได้อะ
เอาหลอดไฟ B1 หลอดหนึ่ง
อ่ะคิงนี่ชอบหลอดไฟ B1 เหมือนกันเหรอ
อุ้ยนี่ฉันใช้มาตั้งนานแล้ว
หรอ
เฮ้ยชมพู่มีเรื่องผีจะมาเล่าให้ฟัง
จริงเหรอเฮ้ยชอบเล่าเรื่องผีอะฟัง
เมื่อคืนน่ะฉันขับรถป้ายแดงออกจากบ้านเว้ย
ไปไหนอะ
ไปบ้านร้างแห่งหนึ่งแถววัดดอนเขาบอกว่าบ้านนั้นเฮี้ยนมาก
แล้วไปคนเดียวเหรอ
คนเดียวดิ
อุ้ย
นี่ชมพู่เชื่อไหมแค่ฉันจอดรถนะแล้วเดินเข้าไปในบ้านเนี่ยแป๊บเดียวฉันต้องรีบวิ่งออกมา
อ๋อ แสดงว่าเฮียน
เฮี้ยนบ้าอะไรฉันลืมล็อกรถ
Oh my God!
นี่จะตกใจทำไมไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ฮาด้วย
Oh, very bad.
เออด่ามัน
Thank you sit down
ด่าไว้
เอาเหรอโอเคไปเล่าที่อื่นดีกว่า
เอาไม่ซื้อของแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปเลย
อะไรเนี่ยแล้วเอาหรือเปล่าคะเนี่ย
เอานี่ค่ะ